เมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาก็ได้เกิดประเด็นดราม่าในวงการเกมขึ้นอีกครั้ง เพราะมันได้มีผู้ประท้วงวิ่งขึ้นไปป่วน จนทำให้ถ้วยรางวัลพังกลางเวที และกลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากบนโลกอินเทอร์เน็ต เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เป็นที่รู้กันดีว่าการแข่งขัน พี จี แอล CS2 Copenhagen Major ในช่วงที่ผ่านมาได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในสายตาของชาว ซี เอส ทั่วโลก ซึ่งในการแข่งขันก็มียอดผู้ชมมากที่สุดถึง หนึ่ง ล้านกว่าคนที่ติดตามการแข่งขัน มันก็ไม่แปลกเลยที่จะพูดออกมาได้เต็มปากว่าเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่น่าจับตามองมากในวงการ e-sport เลยก็ว่าได้ยังไงก็ตามเรื่องราวสุดชุลมุนก็ได้เกิดขึ้นท่ามกลางความ hype ของเหล่าแฟนๆในสนาม จู่ๆก็มีพ่อหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้สองคน ซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของทีมที่กำลังแข่งขัน พวกพี่แกก็รีบวิ่งขึ้นเวทีไประหว่างการแข่งขัน ไม่รู้ว่ามีเป้าหมายอะไรกันแน่ อาจจะหิวแสงหรือเปล่า เพราะว่าพยายามวิ่งไปจับเข่าคุยกับนักแข่งบนสนาม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งทางกลุ่มเจ้าหน้าที่หลายคนก็ได้วิ่งเข้าไปรวบพวกพี่แกออกจากการแข่งขัน ภายในเวลาไม่ถึงนาที จบงานไปแบบโคตรจะไว
Somewhat. But keeping it seven five. I think it's still a dignified half.
What's going on?
We have a top fragging m0NESY, but not an indomitable one. Torzsi is right there.
Ooh.
Critical territory now.
So, all right, folks, it's getting a little exciting out here. So I think we're gonna go to a short break and be right back when the game goes live.
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าถ้วยรางวัลที่โชคร้าย ซึ่งวางอยู่กลางเวทีก็ดันถูกลุกหลงจากความชุลมุนในขณะที่พวกตัวป่วนสองคนกำลังถูกจับตัวจนแตกเป็นชิ้นๆพร้อมกับเสียงโห่จากกลุ่มคนดูทั้งสนามที่ดังสนั่นนี่พวกเองทำอะไรลงไปกันเนี่ยซึ่งไอเสียงโห่ของกลุ่มคนดูเนี่ยมันก็ดังมากจนคนได้ยินไปทั่วทั้งสนามแถมมันยังลั่นเข้าไปในระหว่างการถ่ายทอดสดอีกต่างหากทางฝั่งนักพากย์เองก็พยายามพูดควบคุมสถานการณ์อย่างเต็มที่ก่อนที่การแข่งขันต้องหยุดลงไปทั้งแบบนั้นทำเอาเหล่าคนดูที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียว
Let this lead go somewhat, but keeping it seven five. I think it's still a dignified half. We have a top fragging m0NESY, but not an indomitable one. Torzsi is right there.
Critical, critical territory now.
Slightest chance to recollect yourself in the most important moment.
ยังไงก็ตามหลังจากที่ได้ไปสืบค้นมา เราก็จะพบว่าการที่ไอ้หนุ่มสองคนทำแบบนี้ลงไป มันก็ไม่ใช่เพราะว่าหิวแสง หรืออยากจะเรียกร้องความสนใจอะไรหรอก แต่เป็นเพราะว่าทั้งสองคนมีความต้องการที่จะออกมาประท้วงผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองสำหรับคนที่ติดตามข่าวพวกนี้มาบ้าง ก็จะรู้กันว่าก่อนที่การแข่งขันทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้น ทาง CSGO Empire หรือที่รู้จักกันดีว่าเป็นกลุ่มเว็บพนันที่มีชื่อเสียงได้ออกมาประกาศว่า พวกเขาน่ะเป็นเจ้าของการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งชายทั้งสองคนก็ได้อ้างว่าหนึ่งในผู้สนับสนุนของทีม จี ทู อย่าง CSGO Roll เป็นพวกสแกมคาสิโนที่ขโมยเงินชาวบ้าน แถมยังบอกอีกว่าพวกนี้เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินแบบผิดกฎหมายตั้งหาก ซึ่งทั้งสองเว็บไซต์ก็ถือได้ว่าเป็นคู่อริไม้เบื่อไม้เมากันมาสักพัก ดังนั้นทั้งสองคนก็เลยเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ไม่พอใจ และตั้งคำถามว่าการมีเอี่ยวของเว็บพนันยักษ์ใหญ่ถึงสองแห่งทำไมถึงได้มีอิทธิพลต่อรายการแข่งขันหลักของพวกเกมพวกเขานักกันล่ะ มันเป็นอะไรที่โคตรจะน่ารังเกียจ นั่นทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจจะขึ้นมาประท้วงกันกลางเวทีเอาซะเลย แสดงพวกพี่เขาเนี่ยไม่พอใจมากๆ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทางผู้จัดการแข่งขัน พี จี แอล ก็ได้ออกแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับบอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่เข้ามาก่อกวนในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งหลายคนที่ได้รู้เรื่องราวก็ไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่ เพราะพวกเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกัน ที่การแข่งขันรายการใหญ่ต้องหันไปพึ่งใบบุญของพวกเว็บพนันทั้งหลาย พอเรื่องนี้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ หลายฝ่ายเองก็ออกมาต่อต้านการมีอยู่ของ CSGO Empire หลังจากเรื่องวุ่นวายทั้งหมดได้เกิดขึ้น เพราะแม้แต่ทีมที่เข้าแข่งขัน นักพากย์ลากยาวไปถึงผู้จัดการแข่งขัน ก็ตัดสินใจที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป เรียกได้ว่าพร้อมใจกันบิดเลยทีเดียว ทำไงได้กระแสสังคมตีกลับขนาดนี้ ไม่ว่าใครก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันทั้งนั้นแหละ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นสงครามระหว่างเว็บพนันทั้งสอง อย่าง CSGO Empire แล้วก็ CSGO Roll และอย่างที่บอกไปว่าทั้งสองเว็บเนี่ยเป็นคู่อริกันมาตั้งนานแล้ว เพราะหากินในรูปแบบเดียวกัน แถมยังกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงบ่อยๆในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทางพี่โมนาดหรือก็คือเจ้าของ CSGO Empire ก็ได้มีการออกมาแสดงความไม่พอใจต่อเว็บคู่อริของเขาอยู่บ่อยๆอีกด้วย เหมือนด่าแล้วยังไม่สุดพอ พี่แกก็เลยจ้างโคดให้ปวดงานที่ จี ทู หรือก็คือทีมที่รับสปอนเซอร์โดย CSGO Roll ของคู่แข่ง ที่ทำการแข่งขันอยู่จนจบลง โดยการที่ถ้วยรางวัลแตกไปแบบนั้น ซึ่งนั่นก็อาจจะตีความได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดก็มาจากฝีมือของพี่โมนาดนั่นเอง แหมอะไรจะแค้นขนาดนั้น ซึ่งพอเรื่องราวทั้งหมดมันค่อยๆถูกเฉลยออกมา มันก็ทำให้หลายทีมส่วนใหญ่ที่เคยตกลงที่เข้ามาลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน CSGO Empire ครับ ในตอนแรกก็เลยตัดสินใจที่จะถอนตัวออกไปแทบจะทุกทีม พวกเขาก็ได้ออกประกาศต่อสาธารณะว่า พวกเขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันนี้อีกต่อไป เห็นได้ชัดว่า พวกเขาเองก็ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ซี อี โอ ของทีม อี เอ็น ซี อี นั้นก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์นี้ด้วยกันว่า พวกเขาไม่อยากทำงานกับคนโง่ โอ้โห พี่แกก็แรงเกิน นอกจากนี้นักพากย์หลายคนที่รับเชิญให้มาร่วมงานนี้ก็ตีตัวออกห่างจากรายการแข่งขันนี้อีกด้วย และแม้แต่ผู้จัดงานเองก็ตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับ CSGO Empire ตั้งหาก เรียกได้ว่าไม่มีใครอยากจะเข้าร่วมงานกับพวกเขาเลยแม้แต่คนเดียว แม้ว่าจะยังมีทีมที่ตกลง และยินดีจะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้อยู่มากพอสมควร แต่ทางผู้จัดอย่าง Fortuna เองก็ไม่เต็มใจที่ช่วยจัดรายการนี้อยู่ดี หลังจากนั้นทางม็อบเจ้าของเว็บ CSGO Empire ก็ถูกแบนออกจากคิก ซึ่งในความคิดเห็นของชาวเน็ตก็คิดตรงกันว่านี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ยังไงก็ตาม ตอนนี้ถ้วยรางวัลก็ได้รับการแก้ไขแล้ว และรายการ พี จี แอล Copenhagen Major ก็จะดำเนินต่อไป นอกจากนี้ทางรายการ Major พี จี แอล ก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับเวทีเพื่อผู้แข่งขันทุกคนมีความปลอดภัยมากขึ้น พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเว็บพนันกันบ้าง ก่อนหน้านี้ทางพ่อใหญ่วาวของพวกเรา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ โดยมุ่งเป้าไปหากลุ่มพ่อค้า และก็ชุมชนบางกลุ่มมากกว่า สี่สิบ ไอ ดี ซึ่งนั่นก็ส่งผลทำให้ไอเทมจำนวนมาก ที่มีราคามากกว่าหลายล้านเหรียญหายไปในตลาดตลอดกาล ทำเอาพ่อค้าและชุมชนบางกลุ่มถึงกับน้ำตาตกกันไปแถบๆต้องรู้ก่อนว่าการซื้อขายสกิน CSGO นั้น ถือได้ว่าเป็นธุรกิจทั่วไปในแวดวงของชุมชนเกม และมีผลกำไรที่สูงมาก จนเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสกินโดยเฉพาะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของเทรดเดอร์นั่นเอง ยังไงก็ตาม เนื่องจากวาวสามารถแบน ไอ ดี ของเทรดเดอร์ได้ตลอดเวลาในปี สองพันยี่สิบสาม นี่ก็ทำให้พ่อค้าหลายคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ได้ตกเป็นเป้าหมายใหญ่ของพ่อใหญ่วาวไปในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเอง เพราะได้มีหลักฐานออกมาว่าพ่อค้าจำนวนหนึ่งได้ติดต่อหรือเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอย่าง CSGO Roll ก็เลยถูกแบนแบบไม่รู้ตัว แถมในวันเดียวกันคู่แข่งของ CSGO Roll อย่าง CSGO Empire ก็ได้ออกโพสต์เอกสารลับกล่าวหาว่ากลุ่มคนพวกนี้มีส่วนร่วมในการฟอกเงินดิจิทัลอย่างผิดกฎหมาย โดยมี CSGO Roll เป็นเบื้องหลังนั่นเอง ส่งผลให้เกิดการลงดาบใส่พ่อค้ากลุ่มนี้มากกว่า สี่สิบ ไอ ดี โอ้โห ฟังถึงตรงนี้ก็รู้แล้วครับว่าพวกพี่แกเนี่ยคือคู่อริกันของจริง มีโอกาสก็คือใส่กันแบบยับๆมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะรู้ได้เลยว่าสงครามระหว่างเว็บพนันทั้งสองก็ยังคงดำเนินต่อไป และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงขนาดจ้างคนมาป่วนกันกลางเวทีการแข่งขัน ที่มีคู่อริเป็นสปอนเซอร์ด้วยอีกต่างหาก ไม่สนใจเลยว่าจะสร้างความเดือดร้อน หรือความวุ่นวายให้คนอื่นหรือเปล่า การกระทำที่ไร้มารยาทและบ้าบอแบบนี้ มันก็ไม่แปลกเลยที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะออกมาประกาศตัดความสัมพันธ์กับพวกพี่แกไวขนาดนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปละครับว่า หลังจากนี้ต่อไปพวกเขาจะมีเรื่องราวอะไรมาให้เราติดตามกันบ้าง แค่คิดก็ปวดหัวกันแล้วเนี่ย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ